บ้านร้างท้ายซอย สัมผัสสยอง สมัยที่ผมเรียนมัธยม แถวโรงเรียนของผมมีบ้านร้างหลังหนึ่ง ตั้งอยู่ที่สุดซอยบริเวณด้านข้างริมถนน ชาวบ้านแถวนั้นเล่าว่า มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งถูกฆาตกรรมเมื่อสิบกว่าปีก่อน ต่อมาชาวบ้านทุกคนในละแวกก็ได้ยินเสียงดังมาจากบ้านนั้นเกือบทุกคืน มีหลายคนเห็นผีอยู่ในบ้านหลังนั้น คอยจ้องมองคนที่เดินผ่านไปมาทางหน้าต่าง จนชาวบ้านหวาดผวากันไปหมด จึงร่วมลงขันกันเอาอาหารไปเซ่นผีในทุกๆคืนเดือนมืด วิญญาณเฮี้ยนจึงค่อยๆสงบลง แต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่บ้านหลังนั้นต่อ และบ้านอื่นๆบริเวณข้างๆอีกสองสามหลัง ก็ทยอยย้ายหนีออกไปด้วย จนบริเวณนั้นร้างไปทั้งหมด แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีคนเข้ามาลองของอยู่ และล้วนเจอดีกันทุกราย บางคนถึงกับจับไข้หัวโกรนกันเลยทีเดียว เรื่องนี้ทำให้ผมกับพีมเพื่อนสนิทของผมเกิดความสนใจขึ้นมา ผมไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่แล้ว ส่วนพีมผมเห็นว่าที่บ้านเขาเป็นตำหนัก ตัวเขาตอนเด็กๆก็เคยเป็นร่างทรงด้วย จนวันหนึ่ง เมื่อถึงโอกาสเหมาะ พวกเราก็แอบหนีออกมาจากบ้านในคืนเดือนแรม เราสองคนก็นัดกันไปเจอที่บ้านร้างหลังนั้นในเวลาเที่ยงคืน และตั้งใจจะไปท้าทายให้เต็มที่ พอมาถึงที่บ้านร้าง พวกเราก็มองผ่านรั้วบ้านเข้าไป ก็เห็นว่า บ้านมีลักษณะผุพัง มีกระทงใส่อาหารคาววางไว้อยู่หน้าบ้านห้าอัน พร้อมกับธูปที่ปักไว้ ดูจากความสดใหม่แล้ว น่าจะเพิ่งเอามาวางไว้ได้ไม่นาน เราสองคนค่อยๆเดินผ่านรั้วเข้าไป ตอนที่อยู่หน้าบ้าน ยังพอมีแสงจากเสาไฟตามทางส่องมาให้พอเห็นทางเดินอยู่บ้าง แต่พอก้าวเข้าไปลึกมากกว่านั้น รอบๆตัวก็กลายเป็นความมืด ยิ่งเป็นคืนที่ไม่มีแสงจันทร์ด้วยแล้วมันก็ยิ่งมืดสนิทจนแทบมองไม่เห็นแม้แต่มือของตัวเอง แต่พวกเราก็ต้องเตรียมไฟฉายมากันอยู่แล้ว โดยพกมาคนละสองกระบอกสำรองไว้เผื่อฉุกเฉิน เมื่อเปิดไฟฉายส่องออกไป พวกเราก็เห็นบ้านร้างในระยะประชิด มันเป็นบ้านไม้สามชั้นซึ่งหลังไม่ใหญ่มากนัก รวมพื้นที่ทั้งหมดน่าจะราวๆห้าสิบตารางวาได้ รอบๆตัวบ้านน่าจะเคยเป็นสวนและมีบ่อปลามาก่อน แต่ตอนนี้หญ้าขึ้นสูงเกือบเท่าอกพวกเรา ด้วยความเก่าและขาดการบำรุง เพียงแค่ผมออกแรงดันประตูไม้เบาๆมันก็หลุดออกจากบานพับ ตกกระแทกพื้นเสียงดังก้องฝุ่นตลบอบอวนคลักคลุ้งไปหมด พวกเราเดินต่อจากประตูเข้าไป ก็ไปเจอห้องที่น่าจะเป็นห้องรับแขก เพราะมีเก้าอี้ยาวตัวใหญ่ตั้งอยู่ มีเก้าอี้ตัวเล็กสองสามตัวพร้อมกับโต๊ะเตี้ยวางไว้ตรงกลาง ส่วนข้าวของอื่นๆล้มระเนระนาดไปคนละทาง หลังจากสำรวจชั้นล่างเสร็จ ผมกับทีมก็ตกลงกันว่า จะแยกไปสำรวจคนละชั้น โดยผมขึ้นไปที่ชั้นสาม ส่วนพีมไปชั้นสอง บันไดที่ขึ้นไปจวนเจียนจะพังแหล่ไม่พังแหล่ ตอนเดินไม้ก็ส่งเสียงลั่นเอียดอาด แถมยังงอ จนดูเหมือนพร้อมจะหักได้ทุกเมื่อ ชวนให้กลัวยิ่งกว่าผีซะอีก เราสองคนค่อยๆย่องขึ้นบันไดไปด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะผมที่ต้องขึ้นต่อไปอีกชั้นหนึ่ง ชั้นสามเป็นชั้นของห้องนอน มีห้องนอนอยู่สองห้อง ฝั่งตรงข้ามเป็นห้องน้ำ ส่วนปลายทางอีกด้านตรงข้ามกับบันไดเป็นระเบียง ในห้องน้ำกับห้องนอนมีขนาดเล็กไม่มีอะไร ยกเว้นเฟอร์นิเจอร์เก่าๆใกล้ที่จะพังเต็มที ผมเดินตรงไปที่กระจกตู้เสื้อผ้า พอส่องกระจกก็ไม่เห็นเงาผีจากด้านหลังเหมือนกับที่เคยเห็นในหนังเลย จึงเดินต่อไปยังห้องนอนอีกห้องที่ใหญ่กว่า ห้องนี้ค่อนข้างโล่ง มีเพียงตู้ที่ข้างผนัง ผมเดินตรงไปที่ตู้แล้วเอื้อมมือไปเปิดตู้ ตอนที่ผมกำลังจะเปิดตู้ออก จู่ๆประตูด้านหลังที่เปิดค้างไว้ก็กระแทกปิด แต่ผมไม่ได้สนใจ เพราะคิดว่าคงจะเป็นลมที่พัดเข้ามามากกว่า พอเปิดตู้แล้วส่องไฟฉายเข้าไป ก็เห็นว่าที่ด้านในมีรอยสีเข้มเปรอะเปื้อนสาดกระจายบนพื้นไม้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคราบเลือด มันทำให้ผมขนลุกอย่างบอกไม่ถูก ผมถอยออกมาจากตู้ จากนั้นก็คิดว่าจะเดินกลับ เพราะดูหมดทั้งชั้นไม่มีอะไรน่าสนใจแล้ว แต่จู่ๆขาของผมก็ก้าวไม่ออก พอก้มหน้าลงดู ผมก็ถึงกับตกใจจนหลุดเสียงร้องออกมา เมื่อเห็นว่า มีเส้นสายสีดำคล้ายกับเส้นผม และมีเมือกเหนียวเหนียวหนืดข้นกำลังพันรอบข้อเท้าผมอยู่ ผมพยายามจะชักขาออกแต่ขยับไม่ได้ จนผมลื่นล้มลงกับพื้น กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาจากเส้นผมเหล่านั้น ในตอนนั้นเอง ดวงตาผมก็ไปสบเข้ากับดวงตาคู่หนึ่งที่มองลอดออกมาจากใต้ตู้ ดวงตาของมันเป็นสีแดงดุจเลือดที่ส่องเรืองรองในความมืด ผมตกใจจนแทบสิ้นสติ ดวงตาคู่นั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้ผมเรื่อยๆ ผมจึงรีบพลิกตัวหนีไปอีกด้านซึ่งมีเตียงตั้งอยู่ แต่นั่นเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาด ร่างร่างหนึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่บนเตียง หัวของมันอยู่ที่ขอบเตียง มีลักษณะเป็นกลุ่มก้อนสีดำคล้ายกับกะโหลกกำลังก้มลงมามองที่ผม ส่วนที่ดูเหมือนจะเป็นปากขยับขึ้นลง เหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง แขนของมันเหยียดตรงมาด้านหน้าและยืดยาวขึ้นเรื่อยๆ จนพ้นขอบเตียงตรงมายังทิศทางที่ผมนอนอยู่ ผมร้องลั่นด้วยความกลัวสะบัดเท้าอย่างแรงถีบตัวสุดแรงเกิดจนหลุดออกมาได้ จากนั้นก็วิ่งไปที่ประตูที่ปิดอยู่ ผมเปิดมันไม่ออก เหมือนกับถูกล็อกจากด้านนอก แต่หลังจากที่ผมสบถด่าหยาบคายทั้งยังสาปแช่งพวกมันไปหลายคำประตูก็สามารถดันเปิดออกได้ แต่กลับพบว่าบันไดที่ผมเดินขึ้นมาได้หายไปแล้ว ทั้งทั้งที่ผมจำได้ว่า มันอยู่ตรงริมผนังก่อนถึงห้องนอนเล็กเพียงไม่กี่ก้าว ตอนนี้บริเวณที่เคยมีบันไดอยู่กลับกลายเป็นแค่พื้นไม้ธรรมดา ผมสังเกตเห็นว่าที่ด้านบน มีร่างร่างหนึ่งห้อยหัวลงมาจากเพดาน หัวของมันอยู่ในระดับเดียวกันกับหัวของผมพอดี ร่างนั้นส่งกลิ่นเหม็นเน่าและไหวเอ็นไปมาอย่างช้าๆดูน่ากลัวว่ามันจะร่วงลงมาหรือเปล่า ในขณะที่ผมกำลังวิ่งหาทางออก ก็ได้ยินเสียงหัวเราะเย็นๆดังขึ้นที่ข้างหูอย่างต่อเนื่อง เหมือนกับจะเยาะเย้ยว่าผมวิ่งวนไปวนมาเหมือนหนูติดจั่น ในขณะเดียวกัน กลิ่นเหม็นเน่าก็ฟุ้งแรงขึ้นมาทุกที ผมตัดสินใจวิ่งหนีเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำปิดประตู แล้วตะโกนร้องเรียกพิมพ์ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะได้ยินหรือเปล่า เพราะไม่มีเสียงตอบรับกลับมาเลย ผมหยิบไฟฉายสำรองออกมา เพราะไฟฉายอันแรกผมทำหล่นไว้ที่ด้านนอกตอนวิ่งหนี โชคดีที่ยังมีสำรองอีกอันหนึ่ง จึงรีบเปิดไฟขึ้น แต่เมื่อไฟฉายส่องสว่าง ผมก็เห็นเข้ากับนิ้วมือของมนุษย์ กอดอยู่ตรงขอบอ่างอาบน้ำ และมีคราบสีดำไหลลงมาที่พื้น จนเกิดเป็นแอ่งน้ำเล็กๆด้านหน้า อ่างใบเก่าเริ่มสั่นไหว เหมือนกับถูกเขย่า หรือมีอะไรบางอย่างกำลังดิ้นอยู่ภายใน แล้วจู่ๆประตูห้องน้ำก็เปิดออก พร้อมกับร่างของใครบางคนที่ยืนอยู่ตรงหน้า ผมส่องไฟฉายเข้าไป ก็เห็นว่าเป็นพีม ยังไม่ทันที่ผมจะเอ่ยอะไร เขาก็บอกให้ผมรีบตามเข้าไปที่ระเบียง แล้วกระโดดลงไปเพื่อออกจากบ้าน เขาบอกกับผมว่า เขาลองแล้วได้ผล ก็เลยกลับมาเพื่อพาผมหนีไป ผมรีบตามเขาไปในทันทีจนถึงระเบียง เขาก็ชี้บอกให้กระโดดลงไปตรงพุ่มไม้ที่อยู่ด้านล่าง ผมก้มมองดูแล้วก็เห็นว่า ถ้ากระโดดลงไปที่พุ่มไม้น่าจะไม่เจ็บหนัก คงช่วยผ่อนแรงกระแทกได้ จึงคิดว่าจะลองดู ในขณะที่ผมกำลังเดินเข้าไปใกล้ริมระเบียงเตรียมที่จะปีนขึ้นที่กัน ผมก็ได้ยินเสียงหนึ่งตะโกนว่า อย่า ผมรีบหันไปดูตามต้นเสียงนั้น ก็เห็นว่า มีคนยืนตะโกนอยู่หน้าบ้าน และคนคนนั้นก็คือพีมนั่นเอง พีมที่ยืนหน้าบ้านบอกว่า ให้ผมรีบกลับเข้าไปในบ้าน แล้วสวดมนต์ตามเขา มันเป็นคาถาที่เปี่ยมไปด้วยพุทธคุณ สามารถทำลายสิ่งที่เรียกว่าผีบังตาได้ แล้วผมจะเห็นบันไดที่มันปกปิดซ่อนเอาไว้ พีมยังบอกอีกว่าตรงที่ผมยืนอยู่เป็นระเบียงแต่ไม่มีที่กั้นอย่างที่เห็น ถ้าเดินต่อไปอีกหน่อย ก็จะพลาดตกลงไป แล้วด้านล่างตรงบริเวณที่ผมยืนอยู่ ก็มีเหล็กแหลมโผล่ขึ้นมาจากก้อนคอนกรีตด้วย แต่พีมที่ยืนอยู่ตรงระเบียงกับผมกลับบอกว่า ไม่จริงอย่าไปเชื่อ นั่นเป็นผีที่ปลอมตัวเป็นเขา และจะหลอกให้ผมกลับเข้าไปตายในบ้าน ตอนนั้นผมสับสนและกลัวมาก จึงค่อยๆหันไปมองหน้าพิมพ์ที่อยู่ที่ระเบียง จากนั้นก็ตัดสินใจวิ่งกลับเข้าไปในบ้าน โดยไม่หันกลับมามองอีก แล้วผมก็ได้ยินเสียงพิมพ์ที่หน้าบ้าน ตะโกนบทสวดเข้ามาให้ผมพูดตาม ผมยืนหลับตา ยกมือพนมสวด พยายามสวดตามให้จบ ทั้งทั้งที่ขนก็ลุกชันไปทั้งตัว เมื่อสวดเสร็จ ผมก็ค่อยๆลืมตาขึ้น ก็เห็นทางเดิน เป็นบันไดลงไปชั้นล่าง จึงรีบวิ่งลงไปในทันที สุดท้ายผมก็ออกจากบ้านมาได้ ก็เห็นพีมที่ยืนรออยู่ที่หน้าบ้าน พวกเราสองคนรีบวิ่งหนีไปตามถนนใหญ่ วิ่งกันสุดแรงเกิด จนมาถึงเสาไฟข้างทางต้นหนึ่ง ก็ทรุดตัวลงนั่งด้วยความเหนื่อยล้าแทบขาดใจ พอเริ่มหายเหนื่อย ผมจึงเล่าสิ่งที่เกิดขึ้นให้กับพีมฟัง เขาก็ถามผมว่า ทำไมถึงเลือกที่จะเชื่อว่าเขาเป็นตัวจริง ผมตอบว่าไม่รู้เหมือนกัน มันอาจจะเป็นสัญชาตญาณก็ได้ เพราะตอนที่ผมจ้องหน้าพีมบนระเบียง ผมก็รู้สึกได้ถึงสีหน้าที่ไร้อารมณ์ ดูนิ่งๆและเย็นชา จึงคิดว่าพิมพ์ที่อยู่ตรงหน้าน่าจะไม่ใช่คน เวลาผ่านไปหลายปีหลังจากนั้น พอผมเริ่มที่จะทำใจได้ จึงกลับไปที่บ้านร้างหลังนั้นอีกครั้งในตอนกลางวัน และเห็นว่าที่ที่ผมยืนอยู่ตรงระเบียงในตอนนั้น มันเป็นระเบียงที่ไม่มีที่กั้น และมีเหล็กแหลมอยู่ที่ด้านล่างจริงๆผมถอนหายใจ และรู้สึกดีใจ ที่ตอนนั้นตัวเองตัดสินใจเลือกถูก ไม่อย่างนั้น คงจะเอาชีวิตไปทิ้งที่นี่เสียแล้ว หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง